จัด นะครับที่ได้ มีความคิดดีๆนะครับที่จะส่งเสริม ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านได้
ได้เกียรติมาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานการแข่งขันจักรยานยนต์วิบากเพื่อการกุศล เป็นการเปิดประชาสัมพันธ์เพื่อการซื้อขายผลผลิตวัตถุประสงค์ที่2ก็คือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว 3เป็นการท่านสุรวัฒน์จันทร์งามท่านผู้อำนวยการคณิตทิพย์โอสถ ท่านผู้ใหญ่ สมาชิก
เอนดูโรและมอเตอร์ไซค์วิบากที่ความสูง 1,400 เมตรจากระดับน้ำทะเล ใน
ไปแล้ว เอดานนะมาร่วมพิธีเปิดไปมาก่อน พี่ปิตี้มาร่วมพิธีเปิดไปลงมา
แล้วก็เป็นความสนุกแล้วก็ได้ทั้งความรักความสามัคคีก็คือการแข่งขัน การเปิดฤดูกาล ผลไม้ของตำบลนานโก
ครับพิธีจะเริ่มแล้วครับกำลังตรวจเช็คความพร้อมครับ ไปแล้วครับไป ทางมันจะ ไปแล้วครับ เป็นการลองสนามไปในตัวครับเป็นการเป็นรองเปิดรองสนาม
ไปกำลังเข้าไปเรื่องปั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 ง
จาก ตอนนี้ทีมพิษณุโลกกำลังนำอยู่ครับช่วงกลาง ไปเบียดกันตรงน้ำนิดนึง
แล้วก็ทุกท่านนะทุกท่านถึงนักแข่งทุกท่านนะ ทุกท่านนะทุกท่านทุกรุ่นนะให้ท่านแต่งเนื้อแต่งตัวนะเพื่อซ้อมนะเพื่อซ้อมร่างกายนะเพื่อซ้อมเป็น
ท่านเอาไป10 กิโลครับ เหมือนท่านถูก